สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Match Point นะครับ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ วันนี้อยู่กับคุณปาล์มพสิทธิ์ณกรุงลอนดอน และผมท็อปชลภัทร
แค่แมนเชสเตอร์ไม่ได้ไปเข้าลอนดอน
ไม่เป็นลอนดอนนะ
โอ้แล้วผมเห็นล่าสุดเห็นคลิปผมลงว่าผมปิดปิดลอนดอนไอ้ปิดแมนเชสเตอร์เลยนะ
อ่า เหรอ
ไม่มีคนเลย ไม่พอไปวันคริสต์มาสเขาหยุดอยู่บ้านกัน
เลย อ๋อเขาหยุดกันหมดเลย
ทำให้พวกผมไม่มีอะไรกินด้วยจากจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย
นะ ครับ ผู้ประสบภัยไปเลยไปถูกเวลาพอดี
<laughs> แล้วก็ ไปเขาพอยี่ห้านี่เขาจะปิดเงียบ
หนาวไหมหนาวหนาวด้วยไหม
โอ้โหหนาวมาก
เนาะ
หนาวมากก็พาเอ่อเรียกว่าสุดยอดวงการบันเทิง
อ่า
นะรางวัลเมขลา
เออกี่รางวัลเขาได้กี่รางวัลคนนี้
แปดแปดสาขา
อื
รางวัลการแสดงแข็งที่สุดในโลก
ม โอ้แข็ง <laughs> นะ
นะ พี่ป๋องกพลทองพับไปแล้วโชคดีนะอันนี้แอบบอกนะไปเจอคุณเชียร์ที่คำพรด้วย
เออ อ๋อ
โอ้น่ารักมากที่แมนเชสเตอร์
เขาเป็นเสาหลักกันนะเสาหลักวงการบ้านเรานะพี่ป๋องเนี่ย
ใช่เสาหลัก แต่ใกล้ใกล้ล้มเมื่อไหร่เสา <laughs> ดูทรงแล้ว
นะเสาเริ่มเอียงแล้ว
ช่วงหลังโอนเอ็นโอนเอ็นแล้ว
ครับ
แล้วก็ ไปไปเขาเรียกว่าตอนที่ไปก็เหมือนกับ
อืม
พอเจอฝรั่งที่สนิทก็ไปทัวร์ลีลาแม่ไม้มวยไทย
อื
พอโชว์สักพักนึงหยิบกระป๋องยามากิน
ม เหรอจะเป็นลม
ฝรั่งฝรั่งงงบอกเฮ้วิตามิน
เออ
บอกโน่เนี่ยยาเบาหวาน
ยาเบาหวาน
<laughs> จะล้ม
<laughs> ร่างกายไม่แข็งแรง
โอ้จะล้มอยู่เรื่อยๆ
นะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นวันส่งท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม
โอ้โห
พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็แสดงว่าเรานี่ทำงานกันแบบทิ้งท้าย
แมตช์พอยต์หนึ่งปีแล้วนะ
หนึ่งปี
เออ
มีต่อนะ
มีต่อมีต่อ
มีต่อมีต่อนะ
มีต่อเออ
นะไอไอไอเอาตรง
ไอปีเนี้ยไม่สน
ไม่ได้ลำลึกเลยลำลึกเลยว่าเอ้ยจะครบกี่วันกี่เดือนกี่ปีถามสั้นๆดูนะหน้าจอซูมนะ
เออ เออ เออ
ปีหน้ายังมีใช่ไหม
พรุ่งนี้ยังมีอยู่เปล่า
ยังมี
<laughs> พรุ่งนี้ยังมีอยู่
ปรากฏสักพักมีไลน์เด้งมาขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับรายการนี้หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกัน
เออ เออ ครับ อืม
<laughs> เรียบร้อย
โดยธนัทลงนามไว้
แล้วก็ในไลน์แล้วก็ไลน์ก็จะออกว่า leave group leave group leave group
ออกกันทุกคน
ใช่ยังอยู่ยังอยู่เพราะฉะนั้นติดตามได้
อะไรเงี้ย ครับ
เห็นว่ารายการจะขยายเวลา
เออจะเป็น
จาก
เออ
สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
โอ้เอานานเลยนะไม่ต้องไปไหนเลย
ยาวๆไปเลยไม่ต้องไปไหน
แต่ค่าจัดเท่าเดิม
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
เอาละ ครับพูดถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเมื่อวานนี้น้องปาล์มนี่พูดถึงสุดยอดในวงการกีฬาบ้านเราไปแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูวงการกีฬาต่างประเทศบ้างนะครับของเราเนี่ยทีมงาน Matchpoint ช่วยกันโหวต
อ่า
ว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม วงการกีฬาต่างประเทศมีอะไรที่น่าสนใจแบบสุดๆบ้าง
เห็นว่าบวชกันทั้ง เอ็น บี ที เลยนะ
นะเหรอ
แม่บ้านนะฮะเอ่อรปภ
เออ เออแต่ถ้าที่เช็คนี่เป็นเจ็ดคนเองนะ
น่าจะ เจ็ดเจ็ดคนอ่ะ
ประมาณเจ็ดคนเอง
นึกว่า เจ็ดพัน คนไม่ใช่นะ
ในกลุ่มมีสิบกว่าคน
จากการโหวตของเอ่อ เอ็น บี ที Poll จากทั้งหมดเจ็ด
เออ เออเจ็ด
เจ็ดพัน เจ็ดคน
เออเจ็ดคนท้วน
ส่วนอีกสิบคนที่เหลือ
เออ
ไม่อ่านไลน์
นะไม่ไม่กล้าออกความเห็น
นะฮะ นั่งดูคลิปอย่างเดียว
<laughs> นะครับเอาเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่อันดับที่ห้านะครับอันดับที่ห้านี่ก็คือต้องให้กับเขาคนนี้โนวัคโยโควิช
นี่ขวัญใจผู้ประกาศหลัก
อืม แล้วเอาพี่ป๋องก็ชอบมากใช่
พี่ป๋องพี่ป๋องชอบ พี่ป๋องชอบโนเล่
ทำไมโนเล่มีหลายคนจังเลยอะ
ครับ
เออปีนี้เขาประสบความสำเร็จหลายรายการเนาะ
ถูกนะฮะจำได้ไหมตอนช่วงโควิดมีดราม่าที่แกไม่ได้ฉีดวัคซีน
อืม อ่า ใช่
แล้วแกก็ไม่ได้เข้าออสเตรเลีย
ครับ
แต่สุดท้ายนี่ตอนนี้ไม่น่าเชื่อจากโนเล่ที่อายุน้อยๆ
อืม
ตอนนี้ภาพเขาเนี่ยอายุสามสิบกว่าแล้วนะ
ใช่
แล้วก็เบียดกับคาร์ลอสอัลการาสมาโดยตลอด
ใช่
เออ
ปีนี้นี่ได้มาทั้งหมดสามสแลมนะครับ
อืม
สำหรับโนวัคโยโควิชก็ได้ต้นปีออสเตรเลียนโอเพนแล้วก็เว้นวิมเบิลดันไป
ครับ
แล้วก็มาเฟรนช์โอเพนนะครับแล้วก็มี ยู เอส Open ด้วย
ก็เริ่มโรยลาตามอายุ
ครับ
นะฮะเพราะว่าคนที่ขึ้นมาใหม่อย่างคาร์ลอสอัลการาสก็ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้ในทัวร์นาเมนต์น่าจะวิมเบิลดันมั้งที่โดนแซงอ่ะที่โดนแซงนะครับก็ถือว่าเป็นนักเทนนิสที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ในยุคเรานะ
อ่า ใช่ นะครับ อืม ใช่
อืม
คือในยุคเราโชคดีนะครับเราได้เห็นสุดยอดนักกีฬาหลายคนนะสำหรับเทนนิส
ยุคพี่ท็อปนี่ก่อนนี้ใคร
ก่อนหน้านี้เนี่ย
สวีทพีทไหม
พีทแซมพาร์ตอังเดรอากาซี่
อากาซี่
ถ้าย้อนออกไปมีจอห์นแมคเอนโดอันนั้น character ก็ชัดเจน
อ่าถูก ใช่
ไม้ไม่ค่อยอยู่ครบเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโมโหเขาจะทุบไม้
อ่า ใช่ ถ้ายุคยุคผมเนี่ยจะเป็นพวกปาติน่าฮิงกิส
อ่า อ่า
ดานิเอล่าฮันตูโชวา
อ๋อคุณถนัดดูแต่ผู้หญิงอะ
นะฮะ ใช่อ่ะถูกถูกนะฮะยุคที่ดีที่สุดก็มีพี่ทัมมี่ทัมเมรีนธนสุการ
ครับ
นะฮะโอ้โหแต่ในยุคนั้นนี่นำโดยแอนนาคูนิโควาโอ้โห
อ่าแล้วก็มีมาเรียชราโปว่าไงรุ่นใหม่ๆ
แมรี่เปียส
อ่าสวยๆอย่างนั้นเลย
อ่าหลังๆก็มีเนี่ยเนี่ยมีแองเจลิกเคเบอร์โอ้หลายคนแต่ว่ายุคหลังๆนี่เทนนิสหญิงอาจจะดูเบาๆไปแต่ยุคเทนนิสชายเนี่ยก็จะมีโรเจอร์เฟเดอเรอร์
อ่า ใช่ อ่าเลิกไปแล้ว
โนเล่นาดาวเนี่ยที่เบียดกันอยู่
อ่าอ่า
สามสี่ คน
ใช่ตอนนี้ก็เฟเดอเรอร์เลิกไปแล้วนะครับส่วนเอ็ดดี้มารีก็เจ็บซะเยอะ
ใช่
ก็เดี๋ยวปีหน้าลุ้นว่าราฟาเอลนาดาลจะกลับมาหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ปีนี้ต้องให้เขานะครับทางโนวัคโยโควิชก็สะสมแกรนด์สแลมไปยี่สิบสี่สแลมนะครับนี่ถือว่าเป็นนักเทนนิสที่ได้แกรนด์สแลมมากที่สุดเท่ากับมาร์กาเร็ตคอร์ตเลย
ครับ
อืมสุดยอดนะครับนี่อันดับห้า
มาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ตคอร์ตนี่ไปตั้งชื่อเป็นรู้สึกจะชื่อสนามเทนนิสด้วยนะชื่อดังใช่มาร์กาเร็ตคอร์ต
ใช่ นะครับนี่อันดับที่ห้าเป็นของโยโควิชนะครับ
ครับ
อันดับที่สี่นี่เป็นเรื่องของสถิติการทำลายสถิติการวิ่งมาราธอนนะครับหลังจากที่สถิตินี่ยืนยาวมาพอสมควร
เอ๊ะ ไม่ได้โหวตนะอันนี้
มันอันนี้ไม่ได้โหวตเหรอ
อันนี้ไม่ได้โหวตน่าน่าจะทีมงานเพราะว่ารู้สึกจะเป็นการวิ่ง
คุณหลุดโหวตไปไง อืม
แบบที่สถิติเหลือเชื่อมากในโลกมนุษย์เลยนะ
ใช่นะครับเควินคิปตัม
เออ อืม
นักวิ่งจากเคนยาอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับทำลายสถิติโลกในการวิ่งมาราธอนมาราธอนก็คือ สี่ สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
ใช่ปกติเราวิ่งกันประมาณสองนะผมว่าสอง
สองสองนาที
สองวันนะ <laughs> ไม่ถึง
<laughs> นะ
แวะกินข้าวด้วย
นะ
ปกติเนี่ยรายการวิ่งเนี่ยจำได้ไหมเราเสนอข่าวมีวิ่งแล้วสักพักหนึ่งมีรถมารับ <laughs> อัน
อ่าแล้วก็ขึ้นรถไป
ใช่
แล้วก็ลงมาวิ่งต่อ
แต่ เราวิ่งต่อแต่เนี้ยเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยม
เออ อ่า
นะฮะด้วยเวลาสองชั่วโมงสามสิบห้าวินาที
อื ม
ทำลายสถิติของคิปโชเก้ที่เคยไว้ทำไว้สองชั่วโมงหนึ่งนาทีเก้าวินาที
โอ้ โอ้โห
เขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะมนุษย์เนี่ยนอกจากจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสครับที่เราอาจจะได้เห็นนักวิ่งไม่เกินสองชั่วโมง
อืม ใช่ก่อนหน้านี้มันเคยมีภารกิจที่สถิติโลกเขาไม่รับรอง
ครับ
ที่ทางคิปโชเก้รู้สึกทำกับเรดบูลมั้ง
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นเขาวิ่งเนี่ยเขาจะมีแสงเลเซอร์นำทาง
ครับ
แล้วก็มีรถประกบหน้าประกบหลังทำให้เรื่องของอากาศอะไรเนี่ยหลักอากาศพลศาสตร์ทำให้วิ่งง่ายที่สุดตอนนั้นไม่ถึงสองชั่วโมงนะแต่ว่าทางสถาบันกรีฑาไม่รับรอง
อืม อ่า ครับ ไม่ลองไม่รองรับเพราะว่ามันไม่เหมือนกับการแข่งขันทั่วไปนะ
เออ ใช่นะครับ
โอ้โหวิ่งสองชั่วโมงสามสิบกว่าวินี่ถือว่าเร็วมาก
อืม ใช่ครับถือว่าสุดยอดนะครับ
นะครับ อืม
ก็ทำได้ในรายการที่ชิคาโก้ด้วยอืมนะครับ
นะฮะ นี่ดูสถิติการวิ่งของเขาหน่อยนะฮะพอลิปตันชาเขียวเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
นะฮะคลิปตันนะฮะไม่ใช่ลิปตัน
อ่ากิฟตันเออ
นะฮะถ้าคริปโตนี่โดนกันเยอะเลยช่วงนี้
อืม
นะครับก็สี่สิบกิโลเมตรเนี่ยเขาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีถ้าดูจากความเร็วเนี่ย
อ่าฮะ
คุณคิดดูห้ากิโลเมตรน่ะ
เนาะ
ใช้เวลาแค่สิบสี่นาทีอ่ะ
สิบสี่จุดสองหก สุดยอด
เฉลี่ยเฉลี่ยก็คือสี่ประมาณแบบ
วิ่งประมาณห้าโลสี่นาทีอะประมาณนั้น
ประมาณนั้น ประมาณนั้นถือว่าเร็วมากนะถือว่าเร็วมาก
อืม ครับ นี่นะก็สำหรับคิปตัมนี่เราวิ่งฮาล์ฟมาราธอนรายการแรกที่เคนยาตอนนั้นวิ่งอายุสิบแปดปีนะครับแล้วก็เข้าเส้นชัยเปิดตัวเดบิวต์อันดับหนึ่งเลย
อืม ครับ
ตอนนั้นฮาล์ฟมาราธอนนี่หนึ่งชั่วโมงสองนาทีหนึ่งวินาที
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราขับรถเนี่ย หนึ่งนาทีก็คือหนึ่งกิโลนะ บางทีอ่ะ
อืมนะประมาณนั้นนะ
นี่ถือว่าถือว่าเร็วนะแต่ว่ามันมีเรื่องรถติดรถติดอะไรด้วยนะแต่ถือว่าเร็วมาก
เร็วมาก ครับ วิ่งในกรุงเทพอาจจะไม่ได้แบบนั้น
ใช่
นะ
ใช่ นะก่อนหน้านี้เขาวิ่งฮาฟมาราธอนรายการแรกที่เคนยาอายุสิบแปดปีเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งเวลาหนึ่งชั่วโมงสองนาทีหนึ่งวินาทีแต่จริงแอฟริกาเนี่ยเขาวิ่งกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เออ ครับ อื ม ใช่
แล้วก็เริ่มลดลงเรื่อยๆเวลาจากการวิ่งในรายการนานาชาติเริ่มจากลิสบอนฮาฟมาราธอนในปีสองพันสิบเก้า
อืม อันนี้ยังเป็นฮาล์ฟอยู่
ถูกต้องจบอันดับห้าด้วยเวลาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบสี่วินาที
อืม
แต่ที่สร้างชื่อกับลิปตันมากที่สุดก็คือชาเขียว
ไม่ใช่
ชาเขียวเขาดีมาก
สองรอบแล้ว
อันนั้นลิปตัน
นะ
ไม่มีใครขยี้นะฮะคลิปตันก็คือการแข่งขันมาราธอนรายการแรกที่บาเลนเซีย
ครับ
นะปลายปีสองพันยี่สิบสอง สองชั่วโมงหนึ่งนาทีห้าสิบสามวินาทีคว้าแชมป์ไปโอ้โหเร็วมาก
อืม ครับ สุดยอดนะก็นักวิ่งจากแอฟริกาเนี่ยเขาบอกว่าด้วยภูมิอากาศภูมิประเทศเนี่ยมันส่งผลต่อกล้ามเนื้อ
ครับ
ต่อเส้นเลือดอะไรของเขาทำให้อึด
อ่าถูก เออใช่แต่ว่าจริงๆเนี่ยคลิปตันนี่สู้พวกผมไม่ได้เขาวิ่งอ่าวันหนึ่งรายการหนึ่ง
เอออืม ทำไมอ่ะ อ๋อคุณ
ผมเคยวิ่งวันหนึ่งสี่รายการมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
วันนี้กี่รายการ
วันนี้วันนี้แค่สอง
เอาแค่สองนะ
<laughs> วันที่สองพอ
นะ
นะครับเพราะว่าปีใหม่นะพักผ่อนบ้าง
เออ พักผ่อนหน่อย
เคยวิ่งทั้งสี่ห้าแล้ว
เออ
พอช่วงดึกๆเริ่มเบลอ
เออแต่
เริ่มถามอะไรเริ่มตาเริ่มลอยแล้ว
แต่หลังจากวันที่สองอาจจะเป็นอย่างนั้นอีก
อาจจะมากกว่านั้นดีไม่ดีจะวันที่หนึ่งด้วย
นะครับ แล้ว
จะวันที่หนึ่งเอาเลยใช่เอาอยู่
วันหยุดก็นับอยู่นะ นะครับส่วนอันดับสามนี่เป็นดราม่าวงการฟุตบอลสเปนนะ
โอ้โห
ฟุตบอลหญิงสเปนได้แชมป์โลกแต่คนแทบจะลืมไปแล้ว
ครับ
คนไปจำเรื่องหลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ช่วงที่รับถ้วยฟุตบอลโลก
ใช่
ประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนไปจูบนักฟุตบอล
อืม
อืมไปจูบจุ๊บปากเลย
นี่แหละคน คนสุดท้ายเนี่ยคนซ้ายมือนี่แหละแล้วคือหลังจาก
อ่า
เหตุการณ์ที่ไปจูบทางทางเอโมโซเนี่ย
อ่า
มีรายงานว่าก็ไปเหมือนกับหลังจากนั้นก็มีไปลวนลามหรือไปแบบล่วงเกินนักเตะอังกฤษด้วยเอ้
เหรออืม โอ
อ
ยโหเรื่องใหญ่เลยนะ
คือคือแกคงแสดงความยินดีแหละแต่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไง
ครับ อาจจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ดีใจเกินอย่างเงี้ย
คุมอารมณ์ไม่อยู่ใช่เพราะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์น่ะสเปนน่ะมีปัญหาภายใน
ใช่เยอะมาก
ในทีมเยอะแล้วคนมองว่าไม่น่าจะประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
แต่กลายเป็นว่าสเปนพลิกโผมาเป็นแชมป์ได้ก็ดูหน้าตาแกโอเคแกอาจจะหูดีใจแบบสุดเหวี่ยงแต่มันมันต้องอยู่ในขอบเขตเพราะมันมันถูกมองด้วยสายตาคนทั่วโลกอ่า
เออ ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับคือก่อนที่ฟุตบอลโลกหญิงจะเริ่มเนี่ยของสเปนชุดนี้ที่เรียกมาเตะก็ไม่ใช่ชุดใหญ่ใช่ไหม
ครับ
มีนักเตะหลายคนไม่ยอมเตะนะครับไม่ยอมเล่นมีปัญหากับโค้ชเขาบอกว่าโค้ชตอนนั้นซึ่งจะเป็นโค้ชผู้ชายอยู่ตอนใช้ในฟุตบอลโลกเนี่ยค่อนข้างจะเฮี้ยบ
อืม ใช่
จะเอาของเข้า แคมป์เก็บตัวเช็คด้วยนะมีอะไรบ้าง
อืม
จะออกไปไหนก็ลำบากก็เลยมีบางคนไม่ชอบ
คือแกดีใจจัดแต่ว่ามันกล้องมันสู่สายตาทั่วโลกแล้วมันดูไม่เหมาะสมนะฮะ
อืม ครับ ใช่แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ใช้เวลานานพอสมควรนะครับสุดท้าย
ยังไม่จบเลยมั้งตอนเนี้ย
เออตอนนี้เขาเหมือนกับลาออกจากประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะครับทางรูเบเลสก็คือทางฟีฟ่าเนี่ยเขามีคำสั่งพักงานก่อน
เราออกไปแล้วใช่ อืม
พอพักงานปุ๊บเข้าทางสเปนเลยเพราะว่าถ้าฟีฟ่าไม่พักงานเดี๋ยวเขาจะมองว่าไปแทรกแซง
อ่าใช่
อันนี้ก็เลยจัดการได้
ใช่
อืม
นะแต่โทษในการปรับเปรับอะไรเนี่ยยังยืดเยื้อมาถึงตอนนี้นะ
ครับ
วุ่นวายอยู่
นักบอลตอนนี้ก็แต่ละคนก็กลับมาเล่นทีมชาติสเปนแบบสบายใจแล้ว
ใช่
นะครับไม่มีใครที่จะไม่ยอมเล่นนะครับ
ครับ
ส่วนอันดับสองนี่เป็นข่าวใหญ่ในในวงการฟุตบอลของซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ทุ่มเงินซื้อนักเตะเยอะเหลือเกินนะครับเดบิวต์เปิดตัวมาคนแรกเนี่ยคริสเตียโนโรนัลโดนอกนั้นตามมากันเพียบเลย
ใช่จากที่เราเคยคาดการณ์ว่าหลังจากกาตาร์เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก
เออ ครับ
ผมนึกไว้แล้วว่ามันเหยียบจมูกอ่ะ
ไม่ยอม
คือคนรวยกับคนรวยเจอกันน่ะแล้วซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องยอมรับว่าช่วงหลังท่านมกุฎราชกุมารเป็นคนสมัยใหม่
เออ ครับ
พยายามที่จะทำอะไร ขึ้นมาใหม่คือจริงๆเขาไม่ได้มองแค่เรื่องฟุตบอลนะครับ
อืม
ทราบมาว่าเขาก็ทำสายการบินก่อนหน้านี้มีเอมิเรตแอร์อย่างผมล่าสุดกลับกลับด้วยเอมิเรตแอร์เนี่ย
อ่า อ่า
ดูบอลสดๆในทีวีในในในจอ
เหรอ
ได้
อืม
กาตาร์แอร์เวย์สก็ดูแลดี
อืม
เคยบินสายการบินซาอุป่ะ
อ๋อเป็นไง
ไม่เคยไม่เคยนะคุณไม่ได้เคยได้ยินแต่กาตาร์แอร์เวย์ส
อ๋อ
Fly Emirates
เออ
เคยเห็นเคยเห็นซาอุดีแอร์ไม่เคยเห็นนะล่าสุดจะทำริยาดแอร์เลย
เออ ไม่มีเนาะ อ่าฮะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าซาอุตอนนี้กำลังไปทั้งองคาพยพแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศแล้วว่าจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกอย่างแน่นอน
ม ครับ อืมใช่นะครับก็ตั้งแต่ที่ดึงคริสเตียโนโรนัลโด
อืม เป็นทูตละ
มาร่วมลีกได้ หลังจากนั้นคาริมเบนเซม่า เนม่า กองเต้ ริยัดมาเลส และชื่อว่าถ้าตลาดเปิดเดี๋ยวจะดึงมาเรื่อยๆ คือตังค์มีนะครับ
ใช่
ถ้านักเตะพร้อมย้ายมาแน่นอน
อ่า แล้วก็เดี๋ยวในฤดูกาลหน้าฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก็จะปรับโควต้าเป็น ห้าบวกหนึ่ง
อ่า
นะฮะนักเตะเนี่ยขอโทษทีมนึงเล่นสิบเอ็ดคน
เออ
ขอโทษนะล่อไป ห้าบวกหนึ่งเนี่ย
ต่างชาตินี่
ก็คือครึ่งทีมอ่ะเป็นต่างชาติ
หกคนใช่ไหมต้องนะห้าบวกหนึ่งก็คือหกแล้วนะ
ใช่
มีเอเชียคนหนึ่งใช่ป่ะเออ
ใช่ ใช่เราคิดว่าห้าคนเนี่ยทีมหนึ่งมีเบนเซม่ากองเต้สมมุตินะฮะชัวเมนี่ลูดิเกอร์
อ่า เออ เออ เออ
นะฮะประตูเป็นกุกตัว
อือหือ
ไอ้ที่เหลือไม่ต้องเล่นก็ได้
เนาะ
จริงๆ
คือเขาไม่พูดถึงการส่งเสริมนักเตะของซาอุดิอาระเบียเลย
ไม่ใช่เวลาส่งเสริมถ้ามีตังค์
ตอนนี้เน้น เนาะเอา เอาทางธุรกิจอย่างเดียว
คือแต่ถามว่าผมมีโอกาสบรรยายอัลฮิลาลเนี่ยมันก็มีตัวซาอุที่มันเล่นได้อยู่ประมาณอ่ะคาโน่มิดฟิลด์เล่นได้เอ่ออัลดอซารีที่เล่นทางซ้ายแต่ทั้งคาโน่และอัลดอซารีคือสามสิบกว่าแล้วแต่ตัวอื่นๆที่อยู่รายล้อมข้างๆเขาเนี่ยมันมันเหมือนจะมีตัวเทคนิคที่แบบขึ้นแต่มันก็ก็ไม่ได้เลยอะนะอย่างอ่านทีมของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่ามันไม่
อืม เออ เออ อือหือ อืม อ่าฮะ อืม
work เพราะว่าตอนนี้อัลอิติฟากที่เจอราร์ดทำเนี่ยสิบเกมมั้งนะผมจำไม่ผิดไม่ชนะเลยแพ้ห้าเสมอเอ่อแพ้อ่าเสมอห้าแพ้สี่นี่ไงเนี่ย
อ่า อืม ครับ
ที่ผมกำลังจะบอกคือลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยนอกจากอัลอิติฮัด
อ่า
เอ่ออัลอิติฟากอัลฮิลาลนะฮะอัลนัสเซอร์ลีกอ่ะมีเป็นสิบกว่าทีมเคยได้ยินชื่อทีมอัพฮาไหม
เออไม่ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ
สังเกตไหมว่าทีมพวกนี้ก็จะไม่มีทุน
อ่า
แล้วก็ทีมที่เป็นก็จะแบ่งอย่างนี้นะในมุมผมนะอันดับหนึ่งถึงห้าหรือหนึ่งถึงสามก็จะเนี่ยอัลนัสเซอร์อัลฮิลาลหลังจากนั้นก็ลองลงมาก็คือทีมพวกอัลอิติฟาก
อ่า เออบางนัดนี่เห็นคนดูน้อยนะ
ใช่อัลอิติฟากส่วนมุมล่างอ่ะคือทีมอะไรก็ไม่รู้เอาเฟย่าแล้วแบบประเภทตัวแบบเหลือจากลีกยุโรปเหลือแบบมีมีมีทีมหนึ่งมีประตูของเซอร์เบีย
เนาะ อืม เออ
เอ่ออ่าสตอยโควิชวลาดิเมียร์สตอยโควิชอายุสี่สิบ
อ่า โอ้โหสี่สิบแล้วนะ
มาเล่นทีมเนี้ย
อ่าฮะ
แล้วคุณดูข้างบนมีเบนเซม่า <laughs> มีอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เป็นประตูที่แบบยิงก็ตรงก็เข้าอ่ะ
เออเนาะ เออ
คือเขาก็ไม่มีซูเปอร์สตาร์ไงมันมันถูกแบ่งแยกชนชั้นกันเยอะเกิน
อ๋ อ เออมันห่างชั้นกันค่อนข้างเยอะนะครับแกปห่างมันเยอะจริงๆสำหรับฟุตบอลซาอิอ่าฟุตบอลซาอุฟุตบอลซาอิอะไรนะก็สำหรับซาอุดิอาระเบียเพิ่งจัดฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกไป
ถูกต้องใช่ ครับอ่า อืม
แล้วเดี๋ยวซุปเปอร์ลีกเขาจะมาแจมมาไม่รู้เนี่ยกลัวเนี่ยซุปเปอร์ลีกเนี่ยถ้าเขามา
โอ้โห แล้วฟุต ใช่ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนี่เห็นการจัดครั้งล่าสุด
อ่า
นะผมบรรยายเกมอุระวะเรดนี่โอ้โหบรรยากาศไฟแบบมีจอคือเป็นเจ้าภาพได้สบายบอลโลกสบาย
อืม สบายนะ บอลโลกสบายมากนะครับส่วนอันดับหนึ่งนะครับที่ทีมงานรายการของเราโหวตอันดับหนึ่งสำหรับสุดยอดแวดวงข่าวกีฬาต่างประเทศนะครับต้องยกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับสามแชมป์
ใช่ อ่า ไม่แฟนแมนยูไม่โหวตแน่นอนเรื่องนี้
เหรอผมแต่ผมก็ให้นะเพราะเขาก็เก่งจริงอ่ะ
ใช่ <laughs> แล้วก็จริงๆก็ต้องนับเป็นแชมป์ที่สี่ด้วยเพราะว่าเพิ่งได้แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ
อ่า ครับ
เมื่อวานนี้เกมที่ลงสนามเเล่นเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
อ่า อ่า
เอาถ้วยมาโชว์หน้าสนามเลยจ้าเรียงกันเป็นตับเลย
เหรอเขาเขาได้น่าจะครบลูปนะ
ใช่
ห้าถ้วยนะเออ
ใช่ แล้วก็วันแรกที่ประเดิมด้วยการใส่เสื้อที่มีโลโก้แชมป์พรีเมียร์ลีก
อ่า
แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพวันนั้นมันเป็นเป็น
อ่า
เสื้อสีขาวไอคอไอคอที่เป็นสีเลือดหมูอ่ะ
เอออ่าอ่า
โอ้โหแล้วใส่โลโก้ที่โคตรเจิดจรัสเลยอ่ะ
อ๋อแชมป์เยอะเหลือเกิน
ใช่
แต่ละคนนี่ประดับประดาไปด้วยความสำเร็จ
ถูกต้อง
อืม
นี่ฮะฮูเลียน อัลวาเรส
ครับก็
ภาพนี้สะเทือนใจแฮร์รี่เคนเหลือเกิน
นะ <laughs> ก็ได้ทั้งหมดมีทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
ก็เป็นทีมที่สองของอังกฤษที่ทำได้ต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก่อนหน้านี้นี่เป็นเจ้าพ่อถ้วยคาราบาวครับเริ่มเริ่มเริ่มทิ้งแล้วเริ่มเริ่มเริ่มไม่เอาแล้ว
อ่า โอ้นะครับก็หลังจากนั้นก็มาได้ซุปเปอร์คัพ
อืม ใช่
นะครับแล้วก็มาฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ
อืม
ท่านเก่งจริงๆนะครับ
แล้วตอนนี้ใช่ครับแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังโดนบี้อยู่นะครับ
นะครับ
ผมบอกเลยฮะ
เออนะครับเร็วๆนี้อาจจะแซงแล้วครับ
ตอนนี้ก็ ใช่ครับมีโอกาสครับมีโอกาส
นะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของผลบอลเมื่อคืนนี้ไหนบอกเรารักกัน
ครับ
คุณ
มั่นใจมากเลยว่าผมบรรยายอยู่ไม่ไม่มีข้อมูลให้เลย
นะ แล้ว
กะว่าผมใส่เต็มที่แน่
คือเชลซีเตะก่อนชนะเนี่ยคู่ดึกก็ต้องตามมาแต่แมนยูไม่ตาม
ใช่ จริงๆทำท่าจะตามเลยนะอุตส่าห์ตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้แต่แต่ไม่เข้าล็อกเองช่วยไม่ได้นะ
เออ เออ หนีไปซะก่อน
ใช่
นะครับสักครู่มาติดตามกันครับ กลับมาช่วงที่สองกับ Match Point นะครับผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้
ครับ
เราไม่ได้รักกันอย่างที่นายคิดแล้วนะ
<laughs> ใช่
สำหรับเชลซีกับแมนยูนะ
ฉีกๆกันออกไป
นะ
นะฮะก็เชลซีเมื่อวานนี้ก็เกือบตายเหมือนกันเอาชนะลูตันไปแบบหวุดหวิดสามประตูต่อสอง
อืม เออ เออนำก่อน สามศูนย์ กะสบายแล้วนะ
ใช่ครับ คือจริงๆลูตันเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่เจอแมนซิตี้เจออาร์เซนอลถึงแม้ว่าจะแพ้เนี่ยแต่เป็นการแพ้ด้วยประตูห่างแค่หนึ่งลูก
อ่า ครับ
เมื่อวานเนี่ยครึ่งแรกถือว่าลูตันพลิกโผมากเลยนะเล่น
อืม
แบบคนละเรื่องเลยเกมรุกใช้อเดบาโยนะฮะกับอิซากาบอเร่เกมรับไม่มีทอมล็อกเยอร์กัปตันทีมนะฮะก็ใช้โอโชเล่นเล่นหลังสามแต่ครึ่งแรกกลายเป็นว่าเชลซีเล่นปกติเลยครับครองบอลปกติแต่ลูตันผิดฟอร์มอาจจะเป็นเพราะว่าลูตันเจอช่วงเวลาที่นักเตะเล่น
อ่า อ่า อืม
Boxing Day ด้วยแล้วก็เล่นสุดสัปดาห์ทีกลางสัปดาห์ทีสุดสัปดาห์บางทีทางด้านร็อบเอ็ดเวิร์ดส์อาจจะมีปัญหาในการจัดทัพ
ครับ
ครึ่งแรกก็เล่นไม่เป็นธรรมชาติลูตันที่ทุกคนเคยเห็นในเกมเสมอลิเวอร์พูล
เออ อ่าอ่า
แพ้แมนซิตี้ประตูเดียวแพ้อาร์เซนอลประตูเดียว ผมบอกเลยคนละเรื่องเพราะว่าถ้าลูตันเล่นแบบวันนั้นที่เจอ
อ่า
กับเชลซีผมบอกเลยเชลซีเสร็จตั้งแต่ครึ่งแรก
ครับคือลูกแรกของเชลซีที่ได้นี่ก็กองหลังของลูตันพลาดใช่ไหมที่ส่งบอลเหมือนไม่มีอะไรเลย
อืม ครับใช่ ใช่
มาให้โคพาเมอร์ซัดตูมหายเลย
ใช่แล้วก็เป็นจังหวะที่เหมือนกับเชลซีก็บุกและใช้โอกาสเยอะแต่ว่า
อืม
พอโอกาสมันเยอะมากๆเรื่อยๆเนี่ยเชลซีก็ทำได้แล้วถ้ามองจากภาพรวมทั้งเกมที่ท็อปผู้ชมคือลูตันเนี่ยได้ลูกฟรีคิกตั้งเตะเยอะมาก
อื
เป็นสิบครั้งคือทีมระดับแบบนี้ลูกฟรีคิกลูกตั้งเตะต้องมีความสำคัญ
ม เออ เออ
ผมนับได้ว่าถ้าไม่นับลูกโหม่งของอเดบาโยอ่ะ
อ่า
เตะมุมฟรีคิกประมาณเกือบเกือบสิบห้าครั้งอ่ะแต่ไม่ใกล้เคียงเลย
ไม่ได้ลุ้นเลย
คือโยนข้ามออกบ้างประตูรับบ้างโยนติดหลังเชลซีมันก็เลยทำให้
อื ม
เชลซีรอดพ้นจากการ แพ้ในเกมนี้
เออ ก็เมื่อคืนนี้ดูลูกสองที่มาดูเอเก้ยิงนี่แบบ
โอ้โห
ยิงเสร็จเนี่ยผู้บรรยายยังไม่รู้ว่าเข้านะ
ใช่คุณวาวคุณวาว
<laughs> ยิงเสร็จเอ้าเข้านะตอนแรกคิดว่าเข้าหน้าต่างนะปกติยิงไม่ค่อยดีใช่ไหม
ครับ ใช่ แต่ว่ายิงสองเกมติดช่วงนี้ฟอร์มกำลังมานะฮะแล้วก็ประตูเหนือชั้นของโคพาเมอร์โอ้โหยิงล็อกจังหวะแกนิ่งนี่แหละ
<laughs> เออ เออ โอ้เออสวยจริง นิ่งมากนะ หลบประตูรอกองหลังล้มแล้วค่อยแปบอลเข้าไป
เด็กของเป๊ป กูเดโอล่านะฮะแต่ว่าหลังจากที่เชลซีกลับมาครึ่งหลังก็เขาเขาลูตันเขาเปลี่ยนตัวด้วยนะครับเขาเปลี่ยนตัวเขาเอาตัวคลินตันมอริสชาลตันมอริสลงมานะฮะเปลี่ยนเอาแอนดรอสทาวเซนออกไอตัวสำรองลงมาเนี่ย
อืม อ่าฮะ อืม ครับ
พอยิงได้เป็น สามหนึ่ง เนี่ยโอ้โหนักเตะเชลซีสั่นเหมือนเครื่องดีเซลเลยอ่ะคือปั๊บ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 
อืม เออ ออกอาการออกอาการ
แล้วพอ สามสอง อย่าว่าแต่ไอ้นี่เลยอะผู้บรรยายก็สั่นผมบรรยายที่เก้าเก้าโอ้โห
เนาะ เออเฮ้ย
สั่นเลย
พอเป่านกหวีดยาวปุ๊บรอดแล้ว
ไม่ได้ว่ากลัวเสมอนะกลัวกลัวรายการจะหลุดอีก
ทำไม เอาล่ะ
สั่น
<laughs> นะ
โอ้หลุดหลุดตลอดเลยอะไรนี้อะไรก็หลุดตลอด
เออ เออ ช่วงปลายปีนี้จุดเปลี่ยนเหมือนกันนะเราอะ
ใช่ ไปไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> นะก็เชลซีตอนนี้ชนะในลีกสองนัดติดแล้ว
ใช่
เดี๋ยวมกราคมมีทั้ง เอฟ เอ ครับมีคาราบาวครับด้วยเนี่ยเชลซีแล้วก็มีลีกหนึ่งเกม
ใช่ ก็เอฟเอคัพจะเจอกับเปรสตันนอร์ทเอนคาราบาวครับสองเกมจะเจอกับมิดเดิลสเบรอในรอบรองชนะเลิศ
อ่า นะครับ
นะครับ
อืมส่วนทีมเพื่อนรัก
โอ้
ซึ่งผลไม่มาตามนัดเตะตอนดึกแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์คุณปาล์มบอกสบายๆใช่ไหมตอนแรกบอกไงก็ชนะ
ใช่ ครับ ชนะผมบอกชนะ
เออ
ก็ฟอเรสต์สถิติห้าเกมที่เมื่อวานเราคุยกันนะ
อ่า
ฟอเรสต์แพ้แมนยูตลอดแต่ในขณะเดียวกันฟอเรสต์ก็เพิ่งเปลี่ยนโค้ชเป็นนูโน่ก็ไม่คิดว่าฟอเรสต์อย่างมากก็แค่เสมออ่ะ
อ่าฮะ อืม ใช่คือคือสถิตินะครับเขาบอกว่าฟอเรสต์ไม่ชนะแมนยูมา ยี่สิบเก้า ปี
ใช่
<laughs> เมื่อคืนนี้ทำได้ก็ก่อนเกมจะเริ่มมีข่าวเหมือนกันนะครับว่าคนเห็นทางเจดอนซานโชนะนะครับนักเตะของแมนยูนี่ไม่สนเรื่องของเกมการแข่งขันละ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ ครับ
นะครับช่วงนี้ก็ไม่มีชื่อก็ไปฉลองไปปาร์ตี้เขาช่วงปีใหม่ด้วย
เอาตรงมันก็ไม่ได้สนอะไรตั้งนานแล้วแล้วนิสัยก็เป็นประเภทไม่ได้มีระเบียบวินัยแต่แรกแล้วคือ
เนาะ ครับ
ไม่อยู่แมนยูไม่ว่าแต่หลังจากนี้ไม่ได้คิดเลยว่าจะไปอยู่ที่ไหน
อืม เออทีมอื่นเขาจะเอาหรือเปล่า
ทำไมโยนลงถังขยะไปเลย
<laughs> ภาพประมาณนั้น
ใช่
ผมก็แค่ได้เงินสัปดาห์ละสามแสนปอนด์นะฮะ
ครับ
ผมใช้ชีวิตยังไงก็ได้อืม
ไปแน่ผมบอกเลย
เนาะเออมกรานี่เดี๋ยวดูนะครับว่าจะไปทีมไหนนะ
สังเกตนะภาพนี้มีความคล้ายใครรู้ไหม
ใคร
เดเล่อาลี่
เออคล้ายๆเหมือนกันและ
ทรงเดียวกันเลย
และอาลี่ก็มาส่งนี้เหมือนกันนะเรื่องผลงานฟุตบอลเนี่ย
ใช่ ทรงเดียวกันเลยทรงเดียวกันเลยสายปาร์ตี้
เออ
คือ เอาตรงนะไม่ไม่เล่นไม่ว่า
เออ
อยู่บ้านฝึกซ้อมตั้งใจจะได้เห็นว่า
อืม พัฒนาตัวเอง
มกราคมเราจะต้องย้ายทีมเราจะต้องต้องพยายามซ้อมกันอย่างเต็มที่
เออ เออ
ปาร์ตี้
ไปปาร์ตี้ซะ
เจริญ
นะครับส่วนผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็เรียบร้อยนะครับแมนยูบุกไปแพ้ เป็นนัดที่เก้าของแมนยูและที่แพ้ในลีกฤดูกาลนี้
เดือนธันวาคม
เดือนสี่แล้วสี่หรือห้าละห้านัดนะ
ห้านัดห้านัดห้านัดเดือนธันวาคมห้านัด
โอ้โหสุดยอดจริง
ใช่แต่ว่าเมื่อวานนี้จากที่ได้ชมไฮไลท์หลายรอบนะผมมาดูนั่งดูเกมด้วยแล้วก็ดูไฮไลท์หลายรอบแมนยูขาดมิดฟิลด์ตัวกลางที่จะคอยสกรีนหน้าคู่เซนเตอร์สุดท้ายแมนยูเนี่ยถึงต่อให้จะขายไม่ขายคาเซมิโร่เนี่ยมีข่าวจะไป
อืม ครับ อืม อืม
ลีกซาอุในเดือนมกราคม
เออ คือ
แมนยูต้องแก้ไขด้วยการหามิดฟิลด์ตัวนี้มาเลย
เออ คือแมนยูเนี่ยขาดกองกลางตัวรับ
ใช่
ขาดกองหน้าตัวปิดสกอร์
ถูก
ขาดตัวเปิดบอลจากด้านข้าง
ขาดทุกตัวเลย
ขาดเซนเตอร์ที่อ่านเกมดีและขาดประตูที่จะช่วยเซฟอ่ะ
ถูก ทุกตำแหน่ง
เปลี่ยนให้หมดเลย
มีดีอย่างเดียวคือมีมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดส
สุดยอด
เท่านั้นเอง
ที่บ่นเก่งมาก
คือไปดูนะลูกที่แมนยูโดนยิงอ่ะลูกปาดเนี่ยจากนิโคลัสโดมิงเกส จากทางมอร์แกนกิฟส์ไว้
ครับ
จุดเดิมที่เดิม
อ่า
ที่ไม่มีนักเตะแมนยู follow เข้ามา
อืม
นี่แหละคือจุดผิดพลาดของแมนยูไนเต็ด
นะครับก็เมื่อวานนี้จริงๆเห็นว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยก็ไปดูด้วยนะ
ครับ
กะจะฉลองวันเกิดสามสิบเอ็ดธันวา แปดสิบสองปีเครียดเลยทีนี้
เรียบร้อย นอนอยู่บ้านเถอะเซอร์เล็กนะ
เนาะ เออนะครับก็แมนยูเขาบอกว่าเดี๋ยวจบช่วงการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงปีใหม่ซึ่งจะจบประมาณคืนวันที่สองมกราคม
อืม
แมนยูอาจจะหลุดไปถึงที่เก้านะเออตอนนี้อยู่ที่เจ็ดไง
ก็ ก็ชิดแล้วไง
มาใกล้กันละเราห่างกันสามแต้ม
ชิดชิดแล้วชิดแล้ว ชิดแล้วนะชิดแล้วชิดชิดชิดกันแล้ว
เดี๋ยวเราจะเป็นเพื่อนรักกันอีกแล้ว <laughs> นะครับส่วนทีมชาติไทยวันพรุ่งนี้หนึ่งมกราคมนะครับเราไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นนะ
เอาลืมเลยอ่ะ
ถือว่าเกมสำคัญเลย
ใช่
เออจะไปลุ้นบอลนอกกันเดียวก็ไม่ได้ต้องเชียร์ทีมไทยด้วย
เห็นว่ามีไปเที่ยวดื่มกาแฟกาแฟผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ขออนุญาตนะครับของมาดามแป้งเขาลง
อ่า อ่า เออ
มีคนก็อุตส่าห์ไปคอมเมนต์นะ
อืม
นักเตะไม่เคยดื่มกาแฟอาจจะมีปัญหานะคะเพราะว่าไปเล่นบอลที่ญี่ปุ่นนะ ทีมมาดามแป้งคอมเมนต์เขาก็ดื่มกันประจำอะครับ
อ่า เนาะ
คือบางอย่างอะแฟนบอลไทยนะ
เออ เออ
ปล่อยให้เขาทำไปอิชิอิเพิ่งมาไม่ต้องไปดักจะดื่มกาแฟแล้วจะเป็นปัญหา
อืม
ใช่เขาดื่มน้ำใบบัวบกหรือไงผมงง
อืม คือเรื่องกาแฟกับการออกกำลังกายเนี่ยสำหรับคนที่สายฟิตเนสบางคนเขาจะต้องมีดื่มกาแฟดำหน่อย
อ่า อ่า
เวลา cardio มันจะได้รู้สึกฮึกเหิม
ใช่
มีแรงในการวิ่งอะไรแบบนี้อันนี้แล้วแต่คนนะ
ครับ ใช่
นะครับก็ในส่วนของทีมชาติไทยเห็นว่าแต่งตั้งธีราทรบุญมาทันเป็นกัปตันทีม
ครับก็ด้วย
อืม
ความอาวุโสด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาก็เป็นกัปตันสลับกับเจชนาทิพย์เจชนาทิพย์ก็เจ็บอยู่
อืม
ก็ต้องเป็นธีราทร
ครับ
นะครับ
ก็เรื่องของเครื่องแต่งกายกันบ้างพรุ่งนี้เห็นว่าจะใส่เสื้อสีแดงนะ
ครับ
สำหรับทีมชาติไทยแต่ว่าสถิติเสื้อสีแดงของทีมชาติไทยใส่ทีไรผลงานไม่ค่อยดี
อืม
อืม
นะแต่จริงการเจอญี่ปุ่นเนี่ย <laughs> ไม่ว่าสีไหนก็น่าห่วง
เนาะ น่าจะแต่แต่ข้อดีข้อหนึ่งเพราะว่าโค้ชเราญี่ปุ่นไง
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณจะมายิงเยอะๆนี่คุณคุณโค้ชญี่ปุ่นจะเสียโปรไฟล์นะคุณจะทำที่คนของตัวเองมันเสียโปรไฟล์ไม่ได้นะ
แล้วที่ที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมฟุตบอลไทยกับญี่ปุ่นก็มีการพูดคุยมาโดยตลอดนะ
อ่า
ก็เป็นเป็นเขาเรียกอะไรความสัมพันธ์อันดี
ครับ
เจ็ดศูนย์โดน
นะ
ไม่อิชิอิบอกโอ้ไม่น่าทำกันเลย
เออนะก็ตอนที่ไปเจอจอร์เจียใช่ไหมก็สีแดงเหมือนกันนะแปดลูกที่เราโดนมา
ก็แปดแปด แต่ญี่ปุ่นชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่มาจากฝั่งเยอรมันซะเยอะ
อ่า
นะครับก็เพราะว่าเบรกนี้หนาวพวกมิโตมะไม่ได้มานะริสึโดอันอะไรพวกนี้มาแต่ก็ยังก็ยังโหดอยู่
อืม อ่า เออ
ยังโหดอยู่
ที่เล่นในลีกอังกฤษไม่มา
ไม่มาไม่มาใช่
นะเพราะว่ามีเกมส่งท้ายอย่างเมื่อคืนนี้ก็มีเตะนะครับ
ใช่ ใช่
บอลอังกฤษเนี่ยโอ้โหถึงสองมกราได้ไหม
ถูกเล่นกันยาวแล้วมีช่วงพักนิดๆช่วงกลางกลางเดือนมกราคมอืม
นะครับยาวเลย ครับ เออมกราพรีเมียร์ลีกอังกฤษมี เอฟ เอ คัพอีกคาราบาวคัพด้วยแล้วก็มีฟุตบอลลีกก่อนจะถึงช่วงฟีฟ่าเดย์
ใช่ ใช่ แต่จริงๆอ่ะผม ติดตามบุนเดสลีกาอยู่ไอตัวที่อยู่บุนเดสลีกาก็ก็เป็นตัวหลักหลายคนแต่ด้วยความที่ผมเห็นริสึโดอันเล่นเนี่ย
อืม
เทียบกับมิโตมะดูแบบ ไม่ได้แบกทีมขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะฮะ
อ่าผมบรรยายแฟรงก์เฟิร์ตดูอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นทีมแต่ว่าพอมาเล่นรวมกันพวกนี้มันเป็นมันเป็นเป็นนักเตะเกรดระดับท็อปมารวมกันอ่ะมันก็จะดีกว่านักเตะที่เล่นกับเจลีก
อืม อืม ครับอ่าก็อิชิอิโค้ชของไทยนี่มีเวลาซ้อมได้ซ้อมไม่สองวันเนี่ย
อ่า ครับ
เพราะว่าเดินทางรวมตัวกันวันเดินทางเลยแล้วก็ไปญี่ปุ่นมีเวลาปรับตัวสองวัน
อ่า แต่อิชิอิเนี่ยรู้ข้อมูลนักเตะไทยค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะครับ
อ่านะครับอ่าก่อนจะไปปิดท้ายรายการของเรานะครับทีมงานบอกว่าเราสองคนจัดรายการวันสุดท้ายของปีเพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวแทนอวยพรปีใหม่หน่อยเอาน้องปาล์มก่อนน้องปาล์มก่อนเลย
อืม ครับ ไม่ได้นัดนะตอนเริ่มอ่ะ
ไม่เลย
<laughs> นะ
เอาสักหน่อยสักหน่อย
ก็ขออวยพรให้แฟนๆรายการครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีที่ผ่านมาจะเจอเรื่องราวไม่ดีนะฮะหรือว่าเรื่องราวที่มันมันไม่น่าจดจำก็ปล่อยมันผ่านไปปีหน้าก็เป็นปีที่ต้องต่อสู้กันใหม่นะฮะสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญบอกตัวเองก่อนเลยนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่า อ่า ครับ อืม อืม
นะร่ำรวยเงินทองนี่มาเป็นรองเอาสุขภาพก่อน
ครับ
นะมีเวลาก็หาเวลาออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนด้วยอันนี้ก็บอกตัวเองอีกเช่นกัน
อ่า อ่า
นะทำงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับในทุกๆเรื่อง
ครับ
นะถ้าดู Match Point แหมเกือบเอ่ยชื่อรายการผิดก็
อ่า <laughs> เนี่ยละเอาละ
จะเฮงๆตลอด มีเจอดุดนิดนึง
เออ
มันก็ตั้งคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะก็ขอให้เฮงๆถ้าดูรายการเรา
เออ ครับ
ครับ
ส่วนผมเองก็ปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับขอให้ทุกคนที่คิดดีทำดีขอให้โชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปีและตลอดไปนะสองพันยี่สิบสี่นะนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม
ครับภาษามือภาษามือให้ ครับ
Match Point ด้วย
ใช่
มาสามทุ่มครึ่งเหมือนเดิม
ถูกต้อง
นะครับเริ่มพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเป็นคุณยุทธแล้วก็พี่ชัย
ใช่
นะครับหนึ่งมกราคม
โหเรานี่ปิดท้ายเลยเหรอ
ปิดท้ายเลย
ไม่ชอบทำอะไรปิดท้ายทุกทีเลยแล้วปิดท้ายทีไรลาจากลาทุกทีเลยผมอะ
นะ นะอยู่ยาวๆ
ครับ
นะครับอ่ะปิดท้ายรายการวันนี้นะครับไปดูภาพฉลองการทำลายสถิติต่างๆของทีม Oracle Red Bull เขาบอกว่าฤดูกาลนี้ทำลายสถิติเยอะมากเหลือเกิน
อืม เรดบูลนี่ก็ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะวันก่อนก็กระโดดร่มจากสระว่ายน้ำอะไรไม่รู้ชอบมากนะ
อืม นะครับ เออเขาบอกว่าทำลายสถิติเปอร์เซ็นต์การชนะสูงสุดในหนึ่งฤดูกาลชนะมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลคะแนนมากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลโอ้สถิติเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะลากันด้วยคลิปนี้นะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีจ้า
อืม ครับ สวัสดีครับ